ตัวนี้เป็นตัว PORT ขยายนะครับ ของ USB สาม นะครับ ทีนี้ มันจะมีแสงด้วยนะครับ ซึ่งผม ผมไม่อยากได้มันอะไอแสงตัวเนี้ยนะครับ เวลาซื้อมาผมไม่รู้หรอกว่ามันมีแสง เพราะว่า มันมันไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นนะครับ มันแค่สวยงามเฉยๆนะครับ แล้วก็เปลืองพลังงานด้วย ถ้าคุณไปใช้กับโน้ตบุ๊กนะครับ หรือไปเป็น PORT ขยายเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะกินไฟเข้าไปอีกนะฮะ แล้วก็เวลาทำงานตอนช่วงค่ำคืนเนี่ยนะครับ บางช่วงเนี่ยคือ ไม่อยากให้มีแสงรบกวนนะฮะ เดี๋ยวผมจะ เอาไอ้เจ้าแสงตัวนี้ออกไปนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมา อธิบายเลยนะครับว่า USB สาม ตัวนี้นะครับ มันต้องใช้ไฟนะครับค่อนข้างจะ กระแสสูงนะครับ ตัวนี้อย่างน้อยเนี่ยต้องจ่ายใจตัวให้มันเนี่ย หนึ่งแอมป์ขึ้นไปเลยนะครับ เนี่ย เพราะว่ามัน มันเป็น USB สาม นะครับ ถ้าเป็น USB สอง เนี่ย มันจะแตกต่างกันในตัว ไอ ซี ภายในนะครับผม เดี๋ยวแกะออกมา นะครับ มันก็จะไม่มีอะไรฮะ ก็อันนี้ผมเอา แกะไปแล้วแหละ นะครับ ครับ เดี๋ยวเริ่มแกะกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมแกะไปแล้วแหละ แกะก็ไม่ยากครับ ก็ดันออกไป นะครับ มันจะมี LED นะครับ เป็นเป็นตัวแสงตัวนี้ ติดตามเนี่ยซึ่งมันต่อขนานกันอยู่ ชิปที่ใช้เป็น USB สาม นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ฮะเป็นตัวชิปหลักของเขา USB สาม นะครับ เป็นแบบนี้ นะครับ ถ้าเป็น USB สอง ตัวนี้นะครับ USB สอง ครับ มันจะเป็นชิปแบบนี้นะครับ รูปร่างของมัน จะคล้ายๆกัน อ่า นี่ที่ผมแกะมาจากตัวนี้นะครับ มันเป็นแบบนี้ ถ้าคุณเห็นชิปเป็นแบบนี้นะ ก็คือให้รู้เลยว่ามันเป็น USB สอง แต่ทำไมมันเขียนเป็นสาม ไม่ใช่นะครับ ในตัวชิปของมันเนี่ย คือ USB สอง นะครับ ตัวเนี้ย มันก็ใช้ได้เหมือนกันแหละ ไม่ต่างกัน แต่ตัวเนี้ยมันเป็นชิปแบบนี้นะครับ ก็คือเป็น USB สาม ทีนี้ <coughs> มันจะมีอยู่เจ็ด เจ็ดช่องใช่ไหมครับ สงสัยไหมทำไมถึงเจ็ดช่อง ทำไมมันไม่เป็นแปดนะ ก็คือเหตุผลหลักๆก็คือ ไอ ซี หนึ่งตัว มันจะขยายได้แค่สี่ใช่ไหมครับขยายที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วนไอ้เจ้าตัวเนี้ย นะครับมันต้องเสียรูมันไปรูหนึ่ง เพื่อจะไปต่อกับเจ้าตัวนี้นะครับ มันถึงได้เป็นเจ็ดช่องไงตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ USB สอง เหมือนกัน ไอ ซี นะครับ ตัวหลักอยู่นี้นะครับก็มีตัวนี้เสร็จแล้วก็เป็นเจ็ดช่องนะครับ ส่วนที่สีมันไม่เหมือนกันเนี่ยเพราะว่าผมซ่อมมันนะครับมันพังนะครับตัวนี้ ผมเปลี่ยนชิปกับสวิตช์มันไปนะตัวนี้ครับพัง ใช้คุ้มมาก ไอ ซี ตัวไม่กี่ตังค์ครับตัวละประมาณ สิบกว่าบาทนี่ไง แต่มาขายเราค่อนข้างจะแพงกันนะแต่ไม่เป็นไรครับมันไม่ใช่ประเด็นทีนี้เรามาดูว่าเราจะตัด วงจรมันยังไง มันจะมีนะครับ ตัวขับ เนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้มันไม่ไปเกี่ยวเขาเลย นะครับไอซีตัวเนี้ย แล้วมันก็ลบเบอร์ทิ้งด้วยโอเคไม่เป็นไรครับผม จะไม่ใส่ใจมันแล้วก็มันก็จะมีตัว ตัวขับฮะ ตัวเนี้ย ซึ่งอาจจะมันจะเป็น MOSFET หรือทรานซิสเตอร์ ก็ได้นะครับแล้วก็มันจะมี R นะครับ สามตัวนี้นะครับซึ่ง ต่อร่วมกันอยู่นะครับกับเจ้า LED ทั้งหมดนี้นะครับผม สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราสามารถที่จะ ตัดนะครับ ก็คือยก ไอ ซี ออก หรือ เอาเจ้า อาร์ สามตัวนี้ออกก็ได้นะครับ เอาแบบอันนี้ดีกว่านะครับเอา R เอา R ออกดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยววันหลังเกิด <laughs> อยากจะใช้มันขึ้นมาคุณก็เอา R วางกลับเข้าไปนะครับ R ในนี้มันเป็นค่า มันเขียนไว้คือสามสามหนึ่งก็คือสามร้อยสามสิบโอห์มนะครับตัวนี้ ถ้าเราเอา ไฟมาต่อนะครับมันก็จะติดนะฮะ เดี๋ยวใช้มิเตอร์มาดีกว่านะครับ ตั้งโอห์มปี๊บก็ได้นะครับมันจะมีไฟจ่ายออกมานะครับ ถ้าเรามาแตะตรงขั้วมันตรงนี้มันก็จะติด เห็นไหมครับพี่เนี่ยเนี่ยเห็นไหม แบบนี้นะครับเนี่ย มันจะต่อกับ ทางด้านตัว ตัว R ตัว resistor ตัวนี้นะครับเนี่ย กราวมันถึงกันหมด ไม่เห็นหรือเปล่า นี่นะครับเนี่ยนี่สีเขียว ครับมันตรงนี้เป็น R นะครับที่ผม ติ๊กติ๊กตัวนี้เป็น R หมดเลย นี่ฮะเนี่ยมันจะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะเอาเจ้า R สามตัวนี้ออกนะครับเพื่อตัดวงจรมัน เราจะใช้ หัวแรงในการยก ออกนะครับตัวนี้เพราะว่าตรงฝั่งตรงนี้มันเป็นพลาสติกนะฮะ ใช้หัวแรงสองอันนะครับจับมันออก จะง่ายกว่า เตรียมหัวแรงมาเลยนะครับสองอันนะครับไว้สำหรับยกนะครับอันนี้ผมจะไม่ใช้ลมร้อนนะครับเพราะว่ามันมีพลาสติกด้วยนะครับแล้วก็มันค่อนข้างจะ แผ่ความร้อนไปเยอะนะครับใช้แค่นี้ก็พอนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยฮะ ยกทีละตัว ขนาด R สามร้อยสามสิบโอห์มนะครับลงปลั๊กลงไปนะครับแล้วก็จะเอาหัวแรงสองอันนะครับ กบหัวท้าย นะครับ ครับหัวแรงมาสองอันนะครับ มันอาจจะสกปรกไปนิดนึงครับโอเคไม่เป็นไรครับ อ่ะเอาแค่มันเอาออกนะครับ แต่แล้วคุณยาเอาออกไปเลยก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเก็บมันไว้ฮะเดี๋ยวขอแปะไว้ก่อน เดี๋ยวแปะไว้นะครับ ก็แปะไว้ฮะแปะไว้มันไม่ครบวงจรอยู่แล้วแหละนะครับ เสร็จแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ พอเราฝากมันไว้แล้วเนี่ย เอาไปทำความสะอาดแล้วก็มาลองทดสอบกันดูนะครับ นะครับตอนนี้ เอาไว้ก่อนนะฮะ ฝากกับ ตัวมันเองแหละขาข้างๆไว้นะครับ โอเคนะเท่านี้เองทำความสะอาดแล้วก็ ทดสอบนะครับ ตอนนี้ผมตัดวงจรไปแล้วไปแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้เอาเอา R ทิ้งไปไหนเดี๋ยวก็ฝากไว้นะครับ ฝากไว้ข้างบนนะครับเวลาเปิดใช้มันก็นะครับ ติด ก็ใช้งานได้เป็นปกตินะครับตัวนี้ครับตัวนี้มันแค่เป็นออปชันลูกเล่นเฉยๆนะถ้าคุณไปใช้งานกับโน้ตบุ๊กมานะ แต่ถ้าเกิดไป ไปอยู่ที่มันแบบว่า ต้องใช้แบตอะแล้วไอ้ไฟพวกนี้มันจะกินกำลังของคุณมากเลยนะพวก แอล อี ดี พวกนี้เนี่ย มันจะทำให้ แบตคุณหมดไวด้วยนะครับ สำหรับผมเนี่ยคือมันไม่จำเป็นไง ผมก็เลยก็ต้องตัดมันทิ้งนะครับ ใช้เฉพาะไฟที่มันติดแบบนี้ดีกว่าแต่หากถ้าคุณต้องการความสวยงามนะครับ ก็ได้เลยนะครับผม ครับ ก็วันนี้ก็มานำเสนอแล้วครับ ก็คือให้ตัด ไฟ LED นะครับ ที่เป็นตัววงจรลูกเล่นเนี่ยออกไปนะ และบอกถึงข้อแตกต่างนะครับ ระหว่าง PORT ขยาย Extend นะครับ เป็นแบบ USB สาม นะครับ รูปร่าง ไอ ซี จะเป็นแบบนี้นะครับ USB สอง ไอ ซี จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่โดยพื้นมาแล้วเนี่ยมันทำงานแบบ มันทำงานเร็วจริงนะครับ สองกับสามเนี่ย แต่ว่ามันไม่แตกต่างกัน มันแตกต่างที่ ตัวกำลังไฟที่ส่งไปนะครับ ถ้าคุณใช้ยก PORT พวกนี้เนี่ย คุณต้องใช้อะแดปเตอร์นะครับ ต่อเข้าพ่วงกับ ตัวของเขาเลยนะครับ เนี่ยนะครับ จะไปใช้ไฟ ในตัวโน้ตบุ๊กนะครับ มันจะกินมาก กินกระแสสูงนะครับ ตัวนี้ทำให้แบตคุณหมดไวนะครับ ครับ ก็ถ้ายังไงก็ถ้าชอบก็นะครับ ติดตามเลยนะครับผม สวัสดีครับ